ไปเคที่เดินออกไหม เคที่เดินไหมคะ ไป เคที่เดินเดินนะคะเดินนะ ไปเดินไปเถียงนา ไป เดินไปเถียงนาหาปู่นะ ไป ไป เดินค่ะ เดิน เดินไปที่ ไปเอาเปิดประตูให้แม่ค่ะ น้องน้องน้องเปิดประตูให้แม่ค่ะ เปิดประตูค่ะเปิดประตู เปิดประตูเปิดประตูเข้าไปเข้าไปเถียงนาไป ไป ไปเร็วเร็วเร็วไป ไป ประตูไว้หน่อยอ๋อเดี๋ยวเขาเปิดได้ดีกว่า ไป ดูดิ มีคนมาตัดผมไหม คนมาตัดผมไหม ปู่ ปู่ตัดผมไหมไปน้องพี่เดินเอาลูกไป ไป เป็นสาวแล้วเดินหน่อยค่ะ ไป ไปละไป ไปย่างนะลูกไป น้องปู่ตัดผมให้ลูกค้ามีลูกค้ามาตัดผมน้อย ไปดูกบน้อย กบไหม ว้าว ไปย่างเอาลูก เร็วไป ย่างย่างย่าง นี่ไหมเนี่ย ย่างพาไปเบื้องต้นนั้น เออ โอ้ย การอุ้มคน โอ้ยเป็ดขาว กุบพ่อพันธุ์สิ บัว นี่อีก โอ้ย ฮอน คิดที่เดินเอาหน่อยเห็นไหม ลิ้นจีปูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ บักมี่ บักม่วงเลยบักมี่ โอ้ บักมี่ก็จะได้กินสุกแล้ว พี่ ให้จับมี่ดูดิ <laughs> จับไหมจับไหม จับจับจับดูเร็ว <laughs> บักพร้าว เออ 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 โอ้หมกม่วงดก ลิ้นจีหนึ่งสองสามสี่ห้า อ๋อตรงนี้ทำไมไม่มีน้ำตรงนั้นไม่มีน้ำกี่ที่ ปูไม่ได้สูบน้ำใส่ โอ้ย สองสาม โอ้ปลูกปลูกต้นอะไรเนี่ย ใบกระท่อม นั่น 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 เสียงอะไร อันพี่ยืนก่อนลูก พี่ยืนก่อนค่ะ ยืนแป๊บนึงค่ะ ไปไปไปงั้นไป งอแงแล้วอยากกลับบ้านแล้ว